สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆได้อยู่กับบ้านสวนผัก PT Cattle Farm นะครับ ก็วันนี้ ผมเองก็จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการ คุม คุมถุงพลาสติกในกล่องโฟมกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็ ส่วนผมก็ได้เทน้ำไปนิดนึง ก็แค่แค่ ให้กล่องโฟมมันทั่วกล่องโฟมด้านล่างก็พอนะครับ จุดประสงค์ตรงนี้ก็คือ เวลาเราปูถุงพลาสติกไปแล้วเนี่ย ถุงพลาสติกมัน จะไม่ต้องไม่ได้ลื่นดีนะครับ ก็ เราก็คลุมถุงพลาสติกไป ก็ ให้กึ่งกลางนะครับ กะว่าให้มันกึ่งกลาง ก็ วันนี้เรามีตัวผู้ช่วยมาใหม่ ก็จะง่ายต่อการ ปูนิดนึง ครับผม เราก็ใส่เข้าไป จะยืดข้างล่างให้เรียบ มันก็จะไม่ลื่นนะครับเพราะเราใส่น้ำข้างล่างไปแล้ว ก็ไม่มี การมัดครับ มัดทั้งสองข้างเลย ไม่ต้องมัดแน่นเกินนะครับ มัดให้อยู่ก็พอ ก็ จบ เรียบร้อย